สวัสดีครับ คุณเคยกลัวธุรกิจเครือข่ายเหมือนกับผมไหมครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ แต่ก่อนกลัวธุรกิจเครือข่ายมากนะครับ ไม่ใช่ว่ากลัวหรอก อ่ะมีคนบอกผมว่าอย่าไปยุ่งกับธุรกิจเครือข่ายนะครับผม ซึ่งมาวันหนึ่งมีพี่คนหนึ่งมาแนะนำให้ผมรู้จักนะครับ ก็เป็นเพื่อนพี่ที่สนิทกันนะครับ ก็รู้จักกัน ก็มา แต่ที่ผมเปิดใจแรกๆผมก็ไม่ได้เปิดใจด้วยระบบธุรกิจเครือข่ายนะครับผมผมเปิดใจด้วยสินค้า ก็คือสินค้าก็คือ เขามาเสนอปุ๋ยเนาะ แล้วผมก็เออปุ๋ยเป็นออร์แกนิกอ่าผมก็คิดถึงแม่ทันทีเลยนะ แล้วต่อมาเขาก็ได้มาทำอ่าพูดถึงเรื่องอ่าโอกาสทางธุรกิจเครือข่ายนะครับผม นะ ผมก็เลยลองรับฟังดูนะ พอรับฟังดูแล้ว อ่ามันก็ไม่ได้ น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ มันก็ไม่มีอะไรที่แบบน่ากลัวอย่างที่คิด นะครับผมก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ธุรกิจเครือข่ายนะครับที่ผมเจอนะครับบริษัทซักเซสมอลนะครับผมแบงก์อิงจำกัดมหาชนนะที่มาแนะนำผมครับ ก็คือ สมัครที่แรกนะครับผมค่าสมัครแค่สามร้อยบาทครับผมได้เยอะแยะเลย ประกันอุบัติเหตุหนึ่งแสนบาทนะครับผมกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตอย่างเดียวนะ และต่อมาก็คือได้ อ่ารหัสเนาะเข้าดูแล้วก็ได้แฟ้ม เริ่มต้นธุรกิจแล้วก็ แล้วก็แฟ้มสินค้าเนาะรายการสินค้าต่างๆแล้วก็ได้ ข้อมูลนะครับผมสามารถเรียนรู้ได้นะครับผมเรียนรู้ฟรีด้วยนะ ก็ไม่น่ากลัวเพราะว่า สมัครแล้วนะครับผมเลือกแนวทางทางธุรกิจนะครับ ซื้อสิน ซื้อสินค้าครบนะ ว่า สามพัน พี วี นะผมเป็นหุ้นส่วนใหญ่เนาะโอเคจบเลยก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มก็คือซื้อกินซื้อใช้ ในครัวเรือนนะครับผมมีแฟบสบู่ยาสีฟันยาสระผม บริษัทนี้ผมชอบมากนะมีทุกอย่างนะครับผมแฟบสบู่ยาสีฟันยาสระผมเกี่ยวกับอาหารเสริมพวกคอลลาเจน พวกเกี่ยวกับอาหารเสริมเกี่ยวกับโรคต่างๆนะ คุณหมอทำมาเพื่อแบบว่า อะไรนะ กิน ดูแลสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพให้ดีก่อนจะเป็นอะไรก่อนจะรักษานะ รักษา ดูแลสุขภาพให้ดีก่อนจะรักษานะครับผมชอบมากเลยนะ แล้วก็มีปุ๋ยมีโอ้โหสินค้าครบวงจร ก็คือทำธุรกิจง่ายมากนะครับผมสามารถขายได้ ซื้อสินค้าในราคาต้นทุนนะ โอเคถ้าใครสนใจก็ทักสอบถามข้อมูลเพิ่มได้นะครับขอบคุณครับ